พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อส้มตำมาบ้านน้องสาวส้มตำปูแม่นบลส้มตำปูหน้าเฮาเด้อพี่น้องเออตำปูหน้าบ้านเฮาพี่น้องแซ่บๆกันแซ่บคักเอาแซ่บแน่อันนี้อันนี้พี่สาวนะคะพี่สาวคนสวยเอาปูมาให้ค่ะสสวัดีพี่สาวคนสวยอันนี้น้องสาวอันนี้น้องสาวน้องสาวหล่าไมากินข้าวบ้านหล่าไมากินข้าวบอนน้องสาวมาต้หมู่บ้านนี่น้ออเมาดจักรีมันตองทอนจักสีมันตองทอนจริง ติงต e ิงติงต <c oughs> ิงจิงจิงติงจิงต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 ิงจบิงติงจิงตริงจิงติงริงตริงจิงติงริงติงจิงติงจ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 ิงริงจิงจิงิงงิงิงิงรเิเรงงริ กระปูพี่น้องเอ้ยเห็นมะปูยูนเฮดเสียบครับเห็นบอกคะตำใส่ปูนะคะส้มตำใส่ปูเด้อพี่น้องเลยใส่หอยหอยใส่หอยบ่ใส่หอยบ่ใส่หอยแมงผูกมั่นใจนะหอยเล็ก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 ไม่ใช่หอยใหญ่หอยเล็กหอยเล็กเอาไปเป็นหอยตีเจหอยเล็กหอยเก็บกี้เดี๋ยวเดี๋ยวตุ้งไทยเขาจะบอกเฮ้เดี๋ยวตุ้งไทยเขาผี หอยเล็กหอยเล็กกินด้วยกันนะคะแซ่บๆน้อกันเนื้อพี่น้องเด้อใส่กอกใส่กอกเอาเอาใส่กอกมากเออเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไทยด้วยกันใส่ไทยใส่กอกน้ำใส่กรอกใส่กรอกนะคะแม่แม่เอามาให้พี่สาวเอามาให้พี่น้องเอ้ยใส่กอกกระมิ้นวุ้นแซ่บๆน้องกันแซ่บๆวุ้นี่ใส่กอกใส่กอกอันนี้อันนี้คนกินด้ค่ะ อันนี้ข้นกลิ่นน้องสาวลาสิไปนะมักพริกมักพริกมักพริกไม่เป็นสวนเลยพี่น้องจ๋ามักพริกนี่เป็นสวนไมนเนาะพริกสดมากจากน้องจอยขอบคุณน้องจอยมากๆนะคะที่เก็บพริกมาเผื่อมาเผื่อพี่เออพี่แหลมพี่จูนโอ้ยพริกพริกมันกากเผ็ดแล้วคุณพี่ไม่แน่ใจเด้อพี่น้องส้มตำส้มตำส้มตำปูค่ะพี่น้องจ๋ามันมาทิ้ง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  จะกินจะกินนะคือันในแซ่บแซ่บสัญญาว่าสิขึ้นมามากินส้มตำน้องกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้องกันจ้าแซ่บแซน้องกัจจ่าข้าสังเกตเห็นน้องนะพี่น้องน้องๆๆๆๆบ๊ายบายบ๊ายบาย